เริ่มครับน้องแจมเนี่ยเตรียมคำถามมันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับไหนไหนน้องเจมจะถามอะไรครับ
ก็คือว่า น้องแจมดูฟุตบอลกับพ่อ
ครับ
แล้วมันมีอยู่นัดหนึ่งนัดล้างตาแล้วนัดล้างตามันเกี่ยวอะไรกับฟุตบอลด้วยครับ
นั่นสิครับมันเกี่ยวยังไงอ๋อน้องเจมสงสัยตรงนี้ก็เลยเอามาเป็นคำถามใช่ไหมครับถ้างั้นครูทอมถามให้เลยก็แล้วกันครับว่านัดล้างตาเนี่ยนะครับมีความหมายว่าอย่างไร
ใช่ครับ ระหว่างการแข่งขันกับคู่แข่งที่เจอกันครั้งแรกหรือการแข่งขันกับคู่แข่งที่เคยเจอกันมาแล้
15 วินาทีจับเวลา
ว
ตาคือ แบบ ล้างตาแบบก็แก้ แค้นแบบที่เคยแบบแพ้ต้องเคยเจอกันแล้ว
3 2 1หมดเวลาแล้วครับ
ทีมฮอนฮุกจะตอบว่า
ข้อ2ค่ะ
ข้อ2คือ
การแข่งขันกับคู่แข่งที่เคยเจอกันมาแล้วค่ะ
อ๋อทำไมถึงคิดว่าเป็นข้อนี้ครับ
ก็เหมือนแก้แค้นนะคะที่แพ้ตอนแรกก็มาอีกที
อ๋อเหมือนแก้แค้นก็คือเรามองว่าสมมุติเราแข่งแล้วแพ้เนี่ยก็เหมือนกับตาเราเปื้อน ก็เลยต้องมาล้างตาก็คือการแก้แค้นนั่นเองอ๋อคิดแบบนี้นะครับทีมกอไก่ครับถ้าทีมกอไก่ตอบทีมกอไก่จะตอบว่า
หมายเลข2 ครับ
หมายเลข 2
หมายเลข2เหมือนกันเลยเพราะอะไรครับ
เหมือนว่าเคยแพ้แล้วก็ ล้างการแพ้ครับ
อ๋อเหมือนมาชำระแค้นอย่างนั้นนั่นเองนะครับ ตอบมาแล้วแบบนี้นะครับนัดล้างตาแปลว่าการแข่งขันกับคู่แข่งขันที่เคยแข่งกันมาแล้วนะครับคำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ด
เด็ดหรือไม่เด็ดออกเด็ดหรือไม่เด็ดออก
และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
เด็ดจ้า
เด็ดนะครับ ถูกต้องเลยนะครับอย่างที่คิดเลยนะครับแบบนั้นเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะคือมาชำระแค้นนั่นเองนะครับ